สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับอาววิทย์อีกเที่ยนึงแล้วครับผม อ่าเมื่อนี้ก็เป็น โอกาสดีครับพี่น้อง บังเอิญว่าลุงใหญ่เพิ่นมา เยี่ยมเยียน อาววิทย์พุ่นนั่งเธอเลยอยู่พุ่น สิเฮ็ดหยังครับบ้านนี่ สิหาปลาสู่แล้วกิน
สิหาปลาหาปลา
ครับผมนี่ลุงใหญ่เพิ่นมา
แต่ว่าไป หาปลา
ได้ตากล้องพร้อมอีกตั้งหากละบ้านนี่เอาไทยถ้ำให้ในเด้อเดี๋ยวสิพาดเดี๋ยวสิพาตึกปลา
อ่าไปไปเดี๋ยว
ตึกปลาสู้มามาพี่น้องบ้านเอาเอา
มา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 
ได้โอกาสแล้วบ้าน เดี๋ยว
เอาเลยเอาตัวใหญ่เด้อ
ลองลงไปงมก่อน อ๋ออ๋อนี่ก็ได้ เอาไว้นี่ก็ได้ เอาเดี๋ยวตั้งกล้องในบาทก่อนพี่น้อง มวนมวน และมันมันพี่น้อง เบิ่งว่าสิมันบ่ ตามกระเยื่อมาวิทย์ละวะเสร็จเทศไปเรียนไป ชีวิตนี่ อย่างมากมายไกลกล่อง งาน นี่ละป่าอยู่นี่นี่ละอืม เดี๋ยววานไว้เลยดิพี่น้องเดี๋ยวลงไปงมกันมานี่ เอามาแล้วเอามาแล้ว ลงแบบสไตล์อาววิทย์คือเก่าสไลเดอร์บ้านหน้าโอ้ สุดยอดพี่น้อง เอาลองไปกัน มันมาเนาะ พี่น้องมาหยมตะกวมตั้งไกลนั่นเห็นว่าพี่น้อง ลงมากับพ่อเลย โอ้
<laughs> เอาเอามันมัน
โอ้ย
เอาไปเฮ็ดน้ำยากระปุ้นกินแซ่บๆ
ใครอยู่ตัวล่ะ เนี่ย เนี่ยหัวจักดูขันว่างขนาด
อืม
โอ้พี่น้อง
โอ้
ดีเลย
เอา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  โอ้
โอ้ได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวมันตนน้ำก่อน
โอ้ตัวตัวเอาตัวน้ำตัวน้ำ
ว้าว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 
โอ้โน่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 
โอ้ยมันไม่ได้กินนี่แน่นี่
เอาเอา
ว่าพี่เอิญมาไม่กินก้างพ่อแม่นตัวนี่ เอาลองมึงดีว่าพี่น้องหาเทียมันได้อีก ฝังไว้ก่อนฝังไว้ก่อน
เอามุดมุดต้มต้มหาไหมหาไหม
หยุดไปก่อน กดบันทึกเลย เอาล่องมืออีบาทก่อนพี่น้อง คือบ่ โอ้ย แหของแหของ
เสียบเลยเสียบเลยเสียบอยู่ที่เสียบ
ลงใส่เลย นี่นี่ละ เอาบ่เนาะ โอ้โอ้โอ้ปั๊บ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  อยู่บ่เนาะ โอ้ท่านอะไรลูกเหียครับ โอ้ย มันก็ได้ไล่ลูกเหียไปว่ามันหาที่อยู่
มันซุ่นมัน
พูดอยู่
มันออกไปแล้ว
ก็ได้ไล่ลูกเหียมันก็ออกก่อน โอ้ย โอ้ยเลย
ทันบ่
ว่าท่าน ก็ได้ไล่ลูกเหีย เข้าตอนนั้นเดี๋ยวมัน ออกเลยมัน หยุดไปก่อน
มันจะแจมันจังแจแจ
หยุดไปบ่
ได้
วันก็แจเลย
ของนั้นก็
แจ
แกเข้าใส่
แจ๋วเลยนะ ลบเลยป่ะนี่
โอ้
บ่พลาดตรงนี้ กดตัดไว้กันบ่ ฮะ ไปแล้ว
โอ้ยพาแล้วพี่น้อง
โอ้
มันท่ามันท่า โยนี่ท่านนี่ฟังบ่นี่ เคยเห็นบ่พี่น้องนี่นี่แหละปลาเข็งไง เขาเอิ้นว่าปลาเข็งรุ่นนั้น สามน้องมันพี่น้องอีหยังก็คิดเอาเด้อสามน้อง มันไงคักหลายนี่เห็นบ่พี่น้อง ปลาเข็งรุ่นรุ่นสามสามน้องว่าสั่นเพิ่นว่าน้องหยังบ่ บ้านนี่ แหนี่ยุงปัน ว้าย
สามร้อยสามบ้าน
ยุง <laughs> ยุงผู้ลุงรู้แล้วว่ายุงปันหมอยสามบ้านว่าสั่นมันเป็นแบบไหนผู้ลุงหมอยสามบ้าน <laughs> โอ้นี่ล่ะ อัน อัน แห แหใกล้ๆกันนับกันนั่นล่ะ ลุงรู้เลยว่ากลายเป็นหมอยวันนี้ <laughs> เอาเอาครับผมขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผมพี่น้องเดี๋ยวสิสิสิปลดหมอยเอาปลดแหก่อนพี่น้องมันยุงคาโคตร สิใส่เวลาโดนเอาขอบคุณขอบคุณครับผม อืม